กำลังจะเดินไปวัดปทุมกันนะคะ ไปกำลังจะเดินไปที่ วัดปทุมวนารามนะคะ
ออกไป ออกไป ออกไป
ร
ออกไป
ณรงค์
เลือกตั้ง
รณรงค์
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 เลือกตั้ง
ประชาชน
ออกมา
ประชาชน
ออกมา
ประยุทธ์
ออกไป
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 รณรงค์
เลือกตั้ง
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 ประชาชน
ออกมา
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 ประยุทธ์
ออกไป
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 รณรงค์
เลือกตั้ง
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 ประชาชน
ออกมา
ประชาชน
ออกมา
ประยุทธ์
ออกไป
ประยุทธ์
ออกไป
ประยุทธ์
ออกไป
รณรงค์
เลือกตั้ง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 
ประยุทธ์
ออกไป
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 เอาดังๆครับดังๆเลยประยุทธ์
ออกไป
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 รณรงค์
เลือกตั้ง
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 ประยุทธ์
ออกไป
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 รณรงค์
เลือกตั้ง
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 ประชาชน
ออกมา
ประชาชน
ออกมา
ประยุทธ์
ออกไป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 
รณรงค์
เลือกตั้ง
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 ประยุทธ์
ออกไป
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 ประยุทธ์
ออกไป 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 ออกไป
อืม
เดี๋ยว หัวใจโตมันเหนื่อยง่าย
อือฮึ
เออ
ค่อยๆเดินค่อยๆเดินค่อยๆเดิน
แต่เราก็ยังอยากจะมาร่วมไงอยู่นอนอยู่บ้านมันเหงา
ใช่
แม่บอกว่านั่งคิดดูกูตั้งแต่ปี49มาถึงปีนี้กูเป็นผู้หญิงแกร่งนะ
ใช่ไหม ตั้งแต่ปี49มายันบัดเนี้ย โทษนะคะ ขอ ไปหน่อยลูกชาย โทษค่ะโทษ ตุ๊กจะออกนอก โทษค่ะโทษค่ะ บนสะพานนะคะ ตอนนี้เราอยู่บนสะพาน
ออกมา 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 ออกไป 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 เลือกตั้ง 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 ออกมา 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 ออกไป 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 มาทำไม ไล่ประยุทธ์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  รณรงค์เลือกตั้ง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 ประชาชนออกมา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 ประยุทธ์ออกไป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 มาทำไมไล่ประยุทธ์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  มาทำไมไล่ประยุทธ์รณรงค์เลือกตั้งรณรงค์เลือกตั้งรณรงค์เลือกตั้ง
เมื่อกี้แม่หล่นแล้วล่วงเลยล่วง
รณรงค์เลือกตั้งประชาชน
เสียงเข้าหมดเลย
ประชาชน
เสียงเข้าหมดเลย
เขาชินแล้วมั้ง
ลงก่อนลงก่อน
ประชาชนออกมาประยุทธ์ออกไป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 แล้วมาทำไมไล่ประยุทธ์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 รณรงค์เลือกตั้ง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 ประชาชนออกมาประชาชนออกมาประชาชนออกมา
นิ่งนะครับนิ่ง
ป้ายราชประสงค์ไม่เท่ากันไม่เสมอกัน ข้างนี้เตี้ยข้างนี้สูง
สูงเลย
โอเคขออีกคลิปหนึ่งนะฮะดังๆนะครับผมจะเป็นต้องเสียแล้วก็นี้จะลง Facebook นะครับ รณรงค์
เลือกตั้ง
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 ประชาชน
ออกมา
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 ประยุทธ์
ออกไป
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 รณรงค์
เลือกตั้ง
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 ประยุทธ์
ออกไป
ประยุทธ์
ออกไป
ประยุทธ์
ออกไป
ใครมา
มา
ประชาชนมา
พวกกูมาแล้ว
พวกกูมาแล้ว
ใครมา
พวกกูมาแล้ว
ใครมา
พวกกูมาแล้ว
แล้วมา
กูมาแล้ว
มาทำไม
มาไล่ประยุทธ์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 
กลัวไม่กลัว
ไม่กลัว
กลัวไม่กลัว
ไม่กลัว
กลัวไม่กลัว
ไม่กลัว
ประชาชน
คนนี้นะคะ
ประชาชน
คนนี้ค่ะก็จะเป็นทหารนะคะ ตามประกบคุณฟอร์ดตลอดเวลานะคะ กระซิบกระซาบขอป้ายคือคนนี้นะคะ ถ้าเธอจะทหารค่ะทหารดูจากบุคลิกเป็นทหารนะคะ นั่นมาอีกแล้วนะเริ่มจะไม่พอใจ เริ่มจะกระซิบกระซาบแล้ว เริ่มจะใกล้ชิดอีกแล้วนะคะ
เดินหันหน้ามาทางนี้ ไปวัดปทุม
Skal vende.
ครับ ตอนนี้ กำลังจะเดินทางไปวัดปทุม
เอารถไปวัดปทุม
เฮ้ยก็อยู่ใต้วัดปทุมนั่นแหละ
รณรงค์ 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 สาวสวยเดินผ่านไปที่สถานี
เออ มาอีกแล้วนะคะ มาแล้วนะคะ ดักถ่ายรูปนะคะ มีอีกแล้วค่ะ แอบถ่ายรูปดักถ่ายรูปนะคะ มีทุกที่ค่ะ
รณรงค์ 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 ประชาชน ออกมาประชาชนออกมาประชาชนออกมาประยุทธ์ออกไปประยุทธ์ออกไปประยุทธ์ออกไป
เป็นจราจรจำเป็นนะคะโบกรถให้เขาเข้าก่อน นะคะเซ็นทรัลเวิลด์นะคะเซ็นทรัลเวิลด์ ตอนนี้เราอยู่ห้างหน้าห้างเซ็นทรัลเวิลด์นะคะ หน้าห้างเซ็นทรัลเวิลด์ ปิดปรับปรุงนะคะ เราไม่ได้เป็นการกีดขวางอะไรทั้งสิ้นนะคะ
รณรงค์ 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 ประชาชน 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 ประยุทธ์ออกไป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 รณรงค์ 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 รณรงค์
ฝุ่น
รณรงค์ รณรงค์ ประยุทธ์ออกไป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 รณรงค์เลือกตั้ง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 ประชาชนออกมาประชาชนออกมาประชาชนอ ไล่ประยุทธ์ ไล่ประยุทธ์ ไล่ประยุทธ์
มาไล่ประยุทธ์ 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 เลือกตั้ง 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 เลือกตั้ง
ไล่ประยุทธ์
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 เลือกตั้ง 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 ออกมา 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 ออกไป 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 ออกไป
ออกไป ออกไป ออกไป ไล่ประยุทธ์ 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 ไล่ประยุทธ์
ประชาชน
นอกเครื่องแบบ
ออกมาประชาชนออกมา
ประชาชนผ่านไปผ่านมานะคะ หยุดดูหยุดฟังนะคะให้ความสนใจเลยนะคะ
รณรงค์ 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 รณรงค์
เร็ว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 
ทหารตำรวจสันติบาลนะคะ
ออกไป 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 ออกมา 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 รณรงค์ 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 รณรงค์
รณรงค์
ออกไป ออกไป เลือกตั้ง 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 ออกไป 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 เห็นไหมครับผมถ่ายภาพที่หน้าเมืองสวยมากเลยนะครับ
สวย เงียบนะคะ แหล่งเศรษฐกิจซบเซานะคะ ด้วยเศรษฐกิจดีมากๆนะคะเศรษฐกิจแย่มากเงียบค่ะประชาชนในขณะวันนี้วันหยุดนะคะ ขณะวันนี้วันหยุด
ประมาณสัก น่าจะ ไม่ถึง100 เมตร ก็จะถึงวัดปทุม
คันนี้สวย คันนี้สวยมากเลยนี่นะครับ
เดี๋ยวมันตกเทรน
ไม่ได้เดี๋ยวไม่มีรูป เดี๋ยวขังไม่หมด
กล้องนะครับกล้องนะครับ1 2 3
หยุดถ่ายรูปกันนะคะ หอมนะมันหอมเนาะ ภาษาอาหารหอมมาก หยุดถ่ายรูปกันนะคะเมื่อกี้หยุดถ่ายรูปกันไม่ได้เดี๋ยวไม่มีรูป
เลือกตั้ง ออกมา ออกมากล้องนะครับกล้องนะครับ1
เดี๋ยวขังไม่หมด
2 3
หยุดถ่ายรูปกันนะคะ หอมนะมันหอมเนาะ ภาษาอาหารหอมมาก หยุดถ่ายรูปกันนะคะเมื่อกี้หยุดถ่ายรูปกัน
เลือกตั้ง ออกมา ออกมา
มาหยุด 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 มา
มาทำไม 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 รณรงค์ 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 ประชาชน ออกมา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  ประยุทธ์ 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 มาทำไม มาทำไม
ไล่ประยุทธ์
มาทำไม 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 รณรงค์ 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 ประชาชน ออกมา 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 ออกไป Get out! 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 มาทำไม มาทำไม
ไล่ประยุทธ์
มาทำไม
มาไล่ประยุทธ์
มาทำไม
มาไล่ประยุทธ์ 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 มาไล่ประยุทธ์
มาแย่งกันแล้ว
มาไล่ประยุทธ์
มาทำไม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 
มาไล่
พอหรือยังพอหรือยังหิวแล้ว
โอเคพวกเราเก็บป้ายแล้วนะครับที่ว่ากิจกรรมรณรงค์เลือกตั้ง ถึงตรงนี้เนี่ยโอเคมากแล้วนะฮะวันนี้เราทำกิจกรรมมาเยอะพอสมควรนะครับเดี๋ยวสิ่งที่จะทำต่อไปก็คือว่าเราจะพักตรงนี้สัก10 นาทีนะครับแล้วก็เก็บป้ายนะจะไม่มีป้ายการเมืองแล้วนะแต่ว่าเราจะถือเฉพาะภาพของอาจารย์สุรชัยนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะเดินเงียบๆไปที่วัดปทุมแล้วก็ไปทำกิจกรรมจุดเทียนไว้ที่นั่นเนาะ
ก็ขอรายงานตรงนี้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับตอนนี้ก็ยกกิจกรรมไว้เพียงแค่นี้เดี๋ยวเราจะไป
นะคะการขับไล่นะคะก็จบลงแค่ตรงนี้นะคะหน้าวัดปทุมนะคะต่อไปก็คือทางทหาร คนที่รักคุณฟอร์ดมากๆนะคะไปกระซิบกระซาบแล้วว่าต่อไปนี้ขอให้ไม่มีการเมืองละขอให้เป็นเรื่องของการไว้อาลัยอาจารย์สุรชัยอย่างเดียวละ คือตอนนี้เท่ากับว่าเขาอะ มาออกคำสั่งทุกอย่างได้เลยอะนะคะ ต้องอย่างนั้นต้องอย่างนี้ต้องหยุดต้องไปต้องเก็บต้องเอาป้ายมาต้องหยุดป้ายต้องไม่พูดอย่างนั้นต้องไม่พูดอย่างนี้นะคะหลายต้องมากนะคะที่เขาออกคำสั่งมาเฉพาะทหารคนนี้นะคะ ซึ่งพวกเราถามว่าพวกเราก็อยู่ภายใต้กรอบกฎหมายนะคะเพียงแต่ว่าบางครั้งเนี่ยเฮ้ย ไหนบอกว่าประชาธิปไตยเฮ้ย ไหนบอกว่าสิทธิเสรีภาพเฮ้ยไหนบอกว่าออกมาไล่กูดี นะคะแล้วออกมาไล่กูดิพอมีคนออกมาขับไล่จริงๆก็จะให้ลูกน้องมา สั่งโน่นสั่งนี่ออกโน่นออกนี่นะคะ เนี่ยนะคะคนนี้นะคะคนนี้นะคะตามประกบนะคะคนนี้นะคะเนี่ย พร้อมกับรายงานไปในตัวนะคะ ซึ่งเราก็เข้าใจเขาอะนะคะเขาก็มาตามคำสั่ง แต่ว่าในบางครั้งเนี่ยเราก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยสิทธิกูอยู่ไหน เสรีภาพกูอยู่ไหนนะคะ นะคะ เราก็ส่งข่าวเป็นระยะระยะรายงานเป็นระยะระยะนะคนนี้นะคะที่จะเนี่ยนะคะนี่นะคะนี่นะคะนี่นะคะ นี่นะคะ เนี่ยนะคะ นั่นคุณเอกชัยกับ นะคะ คู่หูดูโอที่โดนตีอะค่ะที่โดนดักทำร้ายนะคะ วันนี้เราไม่ให้ออกนอกลู่นอกทาง <laughs> วันนี้อยู่ภายใต้ในกลุ่มนะคะ โอเคนะคะเดี๋ยวเมื่อถึงวัดปทุมเสร็จแล้วเนี่ยนะคะเดี๋ยวจะถ่ายภาพบรรยากาศมาให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะค่ะสวัสดีค่ะ